สวัสดีครับ พบกับเราช่อง PCC TRADER นะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมรถเครนสุดสวย 1 คันของเรานะ เป็นยี่ห้อ TADANO รุ่น GR250N-1 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับ ว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้าง เครนคันนี้น้ำหนัก 25 ตันนะครับ ปี 2004 เป็นรุ่น GR250N-1 นะครับ สีสันสวยงามนะครับ เดิมๆ เดี๋ยวลองมายืดบูมกันนะครับว่าตัวบูมมีรอยเชื่อมมาไหมรอยร้าวหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะคันนี้ บูมสวยงาม ไม่มีคดนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น Mitsubishi นะครับ รหัส 6M60 เทอร์โบนะ ไม่มีเยิ้มนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ 39,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะคันนี้ไมล์น้อยมาก รถใช้งานน้อยนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวจะลองระบบเลี้ยวดูนะครับว่าเป็นยังไง ขอทะแยงเลย เดี๋ยวลองดูระบบขับเคลื่อนนะครับ แบบคู่ขนานทะแยงนะ เห็นไหมฮะ เลี้ยว2ล้อได้ ล้อหน้าเลี้ยวล้อหลังเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวดูต่อไป การเลี้ยวแบบขนานนะครับ ต่อไป นะฮะ เลี้ยวหน้าอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายเป็นเลี้ยวหลัง ล้อหลังจะเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมฮะล้อหลังเลี้ยวอย่างเดียวละ ขอชก ส่วนต่อไปก็จะดูโช้คอัพนะครับสามารถปรับสูงปรับต่ำได้ เดี๋ยวดูระบบ safety รอกตัดหรือเปล่านะฮะ ดูระบบ safety ของรอกใหญ่นะครับเดี๋ยวคนขับจะขับขึ้นไปชนตัวนี้ ถ้าชนก็คือตัดนะครับ หยุดการทำงานละเดี๋ยวดูระบบรอกเล็กดู รอกเล็กชนปุ๊บตัด ระบบ safety ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ โอเค อันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ล้อหน้าจะทำงานนะขับเคลื่อน2ล้อขอขับเคลื่อน4ล้อ ล้อหลังก็จะทำงานตามนะครับ เกียร์1 2 3 4เดี๋ยวลองดู เกียร์1 2 3 4เดี๋ยว test ระบบเกียร์นะครับ เกียร์1เกียร์1นะ 2 3โอเค โอเคครับ เข้าได้ทุกเกียร์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูสวิงอีกรอบหนึ่ง สวิงรอบหนึ่งนะครับ ดูเอวหน่อย ระบบเอวดูว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู Test ไมค์ test ไมค์
Test โลทดสอบ1 2 1 2ทดสอบ
ระบบไมค์สมบูรณ์นะครับ เรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่สนใจรถเครน ท่านไหนกำลังหารถเครนขนาด 25 ตันอยู่
โล1 2โล 1 2โลทดสอบทดสอบ 1 2
ผมแนะนำคันนี้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับติดต่อผมได้ตลอดที่เบอร์ 064-532-9664 ผมตุ๊บยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็เหมือนเดิมครับอยากจะฝากให้ กดติดตามกด subscribe ช่อง PCC Trader กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชุดถ่ายทำนะครับทางผมและทีมงานก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ